ค่ะ ตอนนี้น้องก็สงบเงียบนะคะ นอนกอดขวดนม ไม่รู้แอบกินนมไปเยอะ ไปเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเอาไว้ในกรง เทให้ตั้งเยอะ ไม่รู้ว่าทำหกหรือว่ากินเองหรือว่าอะไรนะคะ กรงน้องก็อยู่ในสภาพแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาข้างล่างเนี้ยไปล้างนะคะ แล้วให้น้องนอน เด็กกำพร้า เด็กกำพร้านะ ถ้าเด็กเด็กกำพร้า โอ้ อันนี้ อันนี้น้องไม่เอาไม่กินแล้วนะลูก เนาะ ไม่กินแล้วนะ เอาไหม เดี๋ยวจะไม่เอานี่ขึ้นก่อนเลย เดี๋ยวนมหกนะ ทำไมนอน แต่หลับ หลับแล้ว เมื่อกี้ร้อง เมื่อกี้ร้องจะเป็นจะตาย น้องก็จะกินนม แล้วก็จะกินอาหารสำหรับแมวเล็กนี้ผสมกันแบบว่าเดี๋ยว แบบว่าเออให้สลับกันเนาะ ได้ได้ไม่ต้องหิว หิวมากจริงๆแล้วน้องชอบอันนี้มากกว่ากินนมมากกว่า เพราะว่าน้องไม่ได้กินนมแม่ไม่รู้กี่วันเนาะ ที่เดินแบบโดนเขาแบบปล่อยทิ้งแถวกลางถนนแถวแถบแถบตลาดไม่รู้อยู่กี่วันไม่ได้กินนมน้องเนี่ยค่ะ ก็เด็กกำพร้าก็ไม่มีใครอุปการะนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีใครอุปการะ เดี๋ยวนุชต้องอุปการะเอง ถ้าจะให้คนอื่นอุปการะแล้วก็คงจะไม่ดีนะคะ อืม อืม มาแม่เกา แม่เกาพุงให้นะ แม่เกาพุงให้น้องนะครับ นั้นเกาพุงให้น้องนะ โอ้พุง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  เดี๋ยวกระตุ้นพุงให้น้องยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ กระตุ้นพุงน้องก่อน น้องยังไม่ขี้ไม่อื้อเลย น้องไม่อื้อเลย เมื่อกี้กินนม นมเทเต็มขวด แต่ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้ก็ไม่รู้ มันทำ ก็จับไปดูดูว่ามันไม่น่าจะ ไม่น่าจะหก โอ้โอ้อ่ะนอนนะ นอนนะ นอนนะครับ นอนนะ คนเก่งเอาละทุกคนคะ ขึ้นแค่นี้ก่อนนะคะ